างศรีวลีเทวี ก็ไม่กล้าที่จะข้ามรอยขีดนั้นไป ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ ทรงหันพระปฤษฎางค์เสด็จไปอย่างไม่อาวรณ์ ก็ไม่สามารถจะกลั้นโศกาดูรไว้ได้ จึงกันแสงจนล้มขวางทางกลิ้งเกลือกไปมา เหมือนคนไม่มีสติ พระนางทรงกลิ้งเกลือกทำรอยขีดนั้น ให้เลอะเลือน เมื่อล่วงเลยรอยขีดนั้นแล้ว จึงทรงลุกขึ้นเสด็จตามพระราชสวามีไป มหาชนเมื่อเห็นว่า รอยขีดนั้นหายไปแล้ว จึงรีบพากันตามเสด็จพระเทวีไปอีก ส่วนพระโพธิสัตว์ ทรงบ่ายพระพักตร์ มุ่งสู่หิมวันตประเทศ เสด็จไปทางทิศอุดร ฝ่ายพระนางศรีวลีเทวี ก็พาข้าราชบริพารตามเสด็จไปด้วย แม้พระโพธิสัตว์ จะทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่าไกลถึงหกสิบโยชน์ ก็ยังไม่ทรงสามารถให้ข้าราชบริพารกลับได้ ในสมัยนั้น มีดาบสรูปหนึ่งชื่อ นารทะ เป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ อาศัยอยู่ที่สุวรรณคูหา ในหิมวันตประเทศ ท่านได้ใช้เวลาให้ล่วงไป ด้วยสุขอันเกิดจากฌานสมาบัติ ครั้นเจ็ดวันผ่านไป ก็ออกจากฌาน เปล่งอุทานว่า โอ้สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ จากนั้น ก็ตรวจดูสัตว์โลกด้วยทิพยจักษุว่า ในพื้นชมพูทวีปนี้นะ มีใครบ้างที่กำลังแสวงหาสุขเหมือนอย่างท่าน ก็เห็นพระมหาชนกผู้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล ได้เสด็จออกมหาภิเนษกรม แต่ไม่สามารถให้มหาชน และเหล่าข้าราชบริพาร ซึ่งมีพระนางศรีวลีเทวีเป็นประมุข กลับพระนครได้ เกิดความกรุณาว่า หากเราไม่เข้าไปช่วยพระองค์ ข้าราชบริพารเหล่านั้น อาจกระทำอันตราย ในการประพฤติพรหมจรรย์ของพระองค์ได้ จึงดำริว่า เราจักถวายโอวาทแด่พระองค์ เพื่อให้ทรงสมาทานมั่น ในการบำเพ็ญสมณธรรม คิดดังนี้แล้วก็เหาะไปด้วยกำลังฤทธิ์ ไปสถิตอยู่ในอากาศ ตรงเบื้องพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ แล้วกล่าวว่า ประชุมชนนี้น่ะส่งเสียงดังเหลือเกิน คนเหล่านี้เป็นพวกไหนกันหนอ เดินทางมากับท่านผู้เป็นสมณะ ทำเหมือนเล่นหยอกล้อกันอยู่ในบ้าน พระโพธิสัตว์ ได้ทอดพระเนตรพระดาบสผู้มีตบะกล้า เหาะมาสถิตอยู่เบื้องหน้า แล้วเอ่ยถาม เหมือนกับจะให้พระองค์ทรงอับอายเช่นนั้น เมื่อได้สดับดังนี้แล้ว พระองค์จะทรงตอบอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป